สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้นิ่มมีรถเข้าใหม่เป็นรุ่นที่ฮิตแล้วก็ฮอตมานะคะ แนะนำอ่ะรถคันนี้เป็นรถเจ้า Nissan TERRA นะคะ เครื่อง สองพันสาม เทอร์โบ เป็นเครื่องดีเซล เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย น้องอาจจะมีมอมแมมบ้างนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ถูกล้าง ด้านหลังเห็นไหมคะ เจ้าของเขาลงแม็กมา แต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นล้อเดิมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ Nissan TERRA คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เลขไมล์น่ารักมาก สองหมื่นสี่พัน เองนะคะ เลขไมล์ สองหมื่นสี่พัน กิโล ส่วนราคาน่ารักไปอีกนะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าพัน บาทนะคะอ่าราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าพัน บาทไปค่ะ เดี๋ยวนิ่มพาไปชมภายนอกแล้วก็ภายในของเจ้า Nissan TERRA คันนี้ค่ะ มาค่ะ มาชมภายในกันก่อนนะคะสำหรับ Nissan TERRA คันนี้จะเป็นเครื่องดีเซล เครื่อง สองพันสาม เทอร์โบนะคะอ่าขับเคลื่อนสองล้อค่ะ ระบบจะเป็นระบบ push start นะคะอ่าเดี๋ยวนิ่มขอแตะเบรกแล้วก็สตาร์ทให้ดูอ่าตัวนี้จะเป็นระบบ push start นะคะ ดูหน้าจอเรือนไมล์ที่พวงมาลัยจะมีฟังก์ชันวิทยุนะคะ แล้วก็สามารถบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ แล้วก็ฟังเพลงผ่านมือถือได้เลย หน้าจอนะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัส ตรงนี้จะเป็นระบบควบคุมแอร์นะคะ แอร์จะเป็นแอร์แยกอิสระซ้ายขวานะคะอ่าสามารถเลือกอุณหภูมิเองได้เลยทั้งสองฝั่งอ่าตัวนี้ก็จะเป็นปรับพัดลมนะคะ ระบบจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบาะยังใหม่กริบอยู่เลยค่ะ ส่วนกระจกหลังจะมีกล้องมองภาพให้ด้วยนะคะ ด้านหลังจะมีหน้าจอ ให้สำหรับคนนั่งด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะอพอดีน้องเพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลย เจ้าของเดิมจะใส่แม็กมา แต่ว่าตอนนี้ทางเราเปลี่ยนเป็นล้อเดิมให้แล้วเรียบร้อยนะคะมาดูเบาะกันยังใหม่กริบอยู่เลย เห็นไหมคะพนักเท้าแขนยังใหม่อยู่เลย เบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวนิ่มจะปรับให้ดู เบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ส่วนกระจกนะคะจะเป็นไฟฟ้าแล้วก็เป็นปรับออโต้ด้านคนขับค่ะ อันนี้คือภายในนะคะของ Nissan TERRA เดี๋ยวนิ่มจะพาไปชมภายนอกนะคะ ไปดูโฉมหน้าของน้องกัน มาค่ะมาชมภายนอกนะคะของ Nissan TERRA คันนี้ ตัวนี้จะเป็นไฟหน หน้าพร้อมไฟ daylight นะคะ มาคู่กับไฟตัดหมอกหน้า ล้อเป็นล้อแม็กนะคะ อันนี้เราเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยอ่าส่วนกระจกมองข้างจะมาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ น้องจะมอมแมมนิดนึงเพราะว่าเพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลย มือจับประตูข้างนอกเป็นโครเมียมนะคะ มีบันไดข้างมาให้เรียบร้อย อ่า อันนี้จะเป็นไฟท้ายนะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์มาให้แล้วสี่จุดนะคะ ย้ำเลยเลขไมล์น้องอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน กิโล ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สำหรับลูกค้าเครดิตดีประวัติดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ อนุมัติไวภายใน สาม ชั่วโมง สามารถรอรถกลับบ้านได้เลยนะคะ หรือใครอยากผ่อนยาวๆ สามารถผ่อนได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดเลยค่ะ อันนี้คือไฟหน้านะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สวยกริบอย่างที่นิ่มบอกเลยใช่ไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชมภายนอกและภายในของเจ้า Nissan TERRA คันนี้นะคะ ใครที่สนใจชมตัวจริง อยากทดลองขับนะคะ เข้ามาได้เลย มา ติดต่อเซลล์นิ่มนะคะ ที่น่ารักน่ารักคนนี้นะคะ เต็นท์จะอยู่ที่ถนนกาญจนาติดกับดิเอ็กเพรสชื่อเต็นท์รถบ้านคุณฉัตรชัยนะคะ หรือโทรมาหานิ่มได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด สอง แปด สอง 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 สี่ ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะคะ N O O N I M หนึ่ง สอง สอง สี่ เดี๋ยวนิ่มให้ไว้ด้านล่างนะคะ จะบอกว่าสภาพรถสวยและกริบมากนะคะ ใครไวใครได้ ใครสนใจรีบเข้ามาชมกันเลยค่ะ วันนี้นิ่มขอตัวแล้วนะคะ บ๊ายบาย แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ กับรถรุ่นต่อไปนะคะ